โอ้โห ดูน้ำผึ้งนะครับผม สวัสดีครับ พบกับภูกันฟาร์มอีกหนึ่งคลิปนะครับผม คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมน้ำผึ้งป่านะครับ ก็วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกหก นะครับผม ก็หลังสงกรานต์มาก็ จะถึงช่วงเก็บน้ำผึ้งแล้วนะครับผม ก็พอดีครับผมกลางเดือนเมษายนนะครับผม เก็บน้ำผึ้งเดือนห้ากันนะครับผม เก็บน้ำผึ้งป่ากันนะครับ เพราะว่าก็ครบรอบปีหนึ่งพอดีเลยนะครับ เราก็จะเก็บช่วงนี้นะครับ หลังสงกรานต์ก็จะเริ่มทยอยเก็บน้ำผึ้งละสำหรับอ่าของภูกันฟาร์มเรานะครับผมน้ำผึ้งป่าแท้ๆนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ จังหวัดเลยนะครับผมฟาร์มผึ้งหลักๆ เราอยู่ที่จังหวัดเลย เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ผึ้งป่าค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ก็ปีนี้เราก็ ทำกล่องล่อไว้สองร้อยแปดสิบกว่าแล้วล่ะครับผมก็ แล้วก็ได้ผึ้งเนี่ยประมาณร้อย ร้อยน่าจะร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบละนะครับผมยังไม่ได้เช็คหมดนะครับผมจุดเนี้ยส่วนเนี้ยเราวางไว้สิบเอ็ดกล่องนะครับผม ผึ้งเข้าหมดแล้วนะครับ ทุกกล่องเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เอากล่องเปล่ามา เอามาไว้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะย้ายไปส่วนหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าผึ้งโพรงนะฮะ เนี่ยครับผึ้งป่าเนี่ยครับเข้าไปสำรวจนะครับ อยู่หลังรถนะฮะมีคลิปหนึ่งนะครับ ที่เป็นเดี๋ยวจะตัดเป็นอ่าวิดีโอ เป็นเป็นช็อตดูให้ดูนะครับผม โอ้ร้อน เหงื่อชุ่มเลยนะครับเนี่ย สุดยอดมาก ก็ กล่องนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเยอะนะครับผมถ้าไม่เยอะเราก็ยังไม่เอานะครับ แล้วก็ผมจะเก็บแล้วก็จะย้ายด้วยนะครับ คืนนี้ค่ำตอนค่ำๆก็จะย้ายผึ้งส่วนหนึ่งที่เข้าเนี่ยกลับไปไว้ที่สวนเราด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดสังกะสีนะครับ แล้วก็ลองยกกล่องดูว่า อ่าน้ำหนักเขาได้ไหมนะครับผมน้ำผึ้งเขาได้ไหมถ้าได้ก็จะเก็บนะครับผมไป ร้อนมากนะครับ ปีนี้อากาศ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับผมอุณหภูมิสูง รวงรังรวงน้ำผึ้งเนี่ยส่วนมากจะขาดนะครับ เพราะว่าเขาผลิตจากไข่นะฮะ โอเค กล่องนี้ใช้ได้ครับหนักเลย นะครับ กล่องนี้ใช้ได้หนักเลย ใช้ควันสยบเขาด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เขาจะ ดูเอาเรื่องนะครับผม โอ้โห ต้องคว่ำกล่องอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเราเปิดฝาข้างบนโดยตรงเนี่ยครับ น้ำผึ้ง มันจะขาดหมดนะครับรวงน้ำผึ้งขาดหมดเลยนะครับ เราต้องค่อยๆง้างค่อยๆแงะนะครับ เริ่มเลยนะครับ ข้ามละ เริ่มดู โอ้โห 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 เขาเริ่มดูแล้วนะครับ ดูเอาเรื่องนะครับผมโดนไป สี่ห้าแม่แล้วครับ เดี๋ยวใส่หมวกนิดนึงนะครับ พอดีรางเขาขาดนะครับเขาก็เลย ตกใจ นี่ครับ โอ้โห ดูน้ำผึ้งนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวอ่อนนะครับผม กับที่เขาร่วงอยู่ข้างล่างก็มีนะฮะ โอ้โห ดูน้ำผึ้งเขาสุดยอดมากนะครับผม อันนี้เป็นรังแรกของปีนะครับที่ที่เก็บนะครับผมของภูกันฟาร์มนะครับ ยอดนะครับผม